ครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับผมวันนี้ ก็เป็นสาระเกี่ยวกับต้นไม้สักหน่อยหนึ่งนะครับ วันนี้ผมมีต้น ข่อยอยู่ต้นหนึ่งนะครับผมเนี่ย เป็นไม้ข่อย ที่ถ้าใครหอนแล้วก็ถ้าใครติดตามเนี่ยจะได้หอนว่าผมขูดมา ขูดมาแล้วก็เลี้ยงในกระถางเนี่ยได้ระยะหนึ่งแล้วนะครับผม แล้วก็ ผมก็ได้ตอนยอดไป ตอนยอดหรือว่าทดกิ่งนั่นแหละนะนี่จะเหลือสองกิ่งวันนี้จะเอามาดอดนะครับแล้วก็อย่ามาเปลี่ยน ใส่กระถางนี้นะ มันก็จะมีสีสันเพิ่มขึ้นมาแหมน้อยนึงนะเพิ่มความงามขึ้นมาแหมน้อยนึงมา เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะครับขั้นแรกเนี่ยเราต้องเปลี่ยนกระถางก่อนนะในการเปลี่ยนกระถางเราก็ต้อง ลุบเบ้านะบ่ให้มันแตกนะครับผม ค่อยๆเนี้ยค่อยๆทำไป ขั้นแรกก็จะค่อยข้างๆก่อนนะครับผม ดินนี่มันอ่อนมาก ค่อยข้างๆแล้วเราจะลุบเบ้ามันออก แล้วเราจะเปลี่ยนใส่กระถางปูนนะ มันจะได้เอาออกง่ายหน่อย เดี๋ยวเราจะถอกออก เราก็ปิ้นเลยนะครับ พยายามตุ้มมันหน่อยหนึ่ง เอานี้มาใส่ขี้ดินไว้ เราจะเอาเบ้าออก โอ้ยจะโอ้ แตกหมด แตกเบ้าเลย ว่าเป็นอย่างนะครับ แหกยังมีอยู่ เอาออก เอาออกก่อน โอ้ หมดเลย ได้พักฟื้นใหม่นะเนี่ย กดมันแน่นๆหน่อยนะครับ ยกขึ้นนี่แต่ก็บ่เป็นอย่างนะครับเพราะว่า มันติดแล้ว เราก็จะเอาดินยัดเข้าไปให้มันแน่นๆเลย อัดเข้าไปในแหกเพราะดินมันเปียะอยู่ เนี่ยแหกปุ๊ดเลยพอละ มันหลุดออก ดินยัดเข้าไปเลย อบมันไว้ กิ่งนี้ อ่าเอากิ่งนี้โผล่ออกมานะครับ อืม กดให้แน่น ดินพวกนี้มันเป็นดินที่เลี้ยงไส้เดือนนะครับ เนี่ยจะเป็นขี้งัว ทั้งหมดเลย จะกดมันแน่น แล้วเราก็จะดัดกิ่งไว้เลยแล้วก็พักฟื้นมัน นะ โอเค ต่อไปให้ดัดกิ่งนะครับผม เดี๋ยวเราจะดัดกิ่งเขา กิ่งลูกนี้เรายังเอาไว้อยู่นะครับเพื่อให้เขาเจริญเติบโตในวันข้างหน้า ใบฉีก เป็นอย่างดึงออกไปเลยกิ่งยังอยู่นะครับ ต่อไปเราจะดัดกิ่งเขา มันต้องดัดตั้งแต่น้อยๆนะ ผมจะเอาฮัดไว้นี่เลยนะครับ ที่จะดัดกิ่ง ฮัดไว้ตั้งปลาย นี่ แล้วก็เอากล้องมาดัดเลย ตบไว้เลยนะครับผม เพราะว่าส่วนนี้เราจะ ตัดออกของกำหนึ่ง นี่ก็จะม้วนให้สุดนะครับ แต่กิ่งนี้เราจะปล่อยให้ยาวก่อน มาตึกนี่ ก็จะงอไว้ อืม ทีนี้จะมาพร้อมกันไม่เราจะดัด ไปทรงหน่อย ขั้นแรกก็ต้องเอาลงเลย ว่ากิ่งต่อไปมันจะได้ตั้งขึ้นเนี่ย เพื่อปิดกิ่งต่อขึ้นไปตั้งยอด ทีนี้เราจะดัดเข่าทรงหน่อยเราก็ดัดเลย อันนี้เราจะได้ปันเกี่ยวนะครับ ทรงนี้เป็นทรงดัดนะครับ ดัดให้มันอยู่ทรงกิ่งแบบที่เราต้องการเนี่ย แบบเนี้ย ดัดไว้จะอีนะ นี่ก็จะเริ่มเป็นต้นบอนไซมา อันนี้ก็จะต้องต่ำต่ำกว่าต่ำกว่ากิ่งปุ้น ลงมาแล้วก็ปึ๊ดกระดกขึ้น ก็จะอยู่ตรงข้ามกันเลยนะครับผมนี่ เดี๋ยวเขาก็จะแต่งกิ่งแหมกำหนึ่ง มาทีนี้เราจะมาแต่งกิ่งนะครับผม สำหรับอันไหนที่มันยาวล้อมนะ ที่เราบ่เอานะเราก็ตัดออกเนี่ย เผื่อไว้หน่อยนึง ก็จะยาวบาลานซ์พอดี สองข้าง อันนี้เราก็ตัดยอดมันออกเลย เสร็จแล้วเราจะไล่ลิดใบนะ ลิดใบ เพื่อจะเร่งให้เขาปงยอดให้ใหม่ ลิดใบแก่ๆออก ส่วนยอดอ่อนเราจะละไว้ก่อนนะครับผมที่เขาแตกออกมาใหม่ เพื่อที่เขาจะได้เร่ง ให้กิ่งใหม่นั้นนะเจริญเติบโต มันแน่มันอาจจะเหี่ยวอยู่นะครับแต่กี้หากมันปูด <laughs> แต่ว่ามันปูดบ่หมดนะครับปูดบ่หมด ยังเหลืออยู่ แสดงว่า มันยังบ่เหี่ยว นะ และดินก็มีความชื้นเพียงพอนะครับ เราไล่แต่งไปเยอะ แล้วก็กิ่งก้านสาขามันจะออกมาแหม ส่วนกิ่งที่จะต่อขึ้นไปเนี่ยมันมีกิ่งอนาคตอยู่นี่แล้วไงเนี่ยกิ่งน้อยเนี่ยมันมีอยู่แล้วนะครับ มันจะขึ้น ส่วนกิ่งที่แตกออกข้างเขาก็ปล่อยไว้เอ๊ะมันจะเป็นพุ่มในวันข้างหน้านะ ส่วนเนี้ยเราจะเร่งให้มันออกกิ่ง นะเราก็ต้องตัดเนี่ย ไล่ตัดใบที่มันปรุงอาหารเนี่ย แล้วทีเนี้ยมันจะเร่งเอาใบยอดอ่อนนั้นเนี่ยให้แก่ นะให้แก่เพื่อจะปรุงอาหาร พืชก็จะ เขาต้องหูนิสัยเขานะครับในการทำอ่ะ พอหูนิสัยเขาแล้วเขาจะ เนี่ยเติบโตตามวันเวลา ตอนนี้ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผมเขาก็จะเอาไป เลี้ยงไว้จะอี้เหี่ยก่อนแหมสักพักหนึ่งมันก็จะมีรอบของมัน ในการแต่งการอย่างต่างๆนะครับอันนี้ก็จะเริ่มออกเป็นบอนไซแล้ว ส่วนกิ่งนี้นะถามว่าผมละไว้อย่างก็คือในวันข้างหน้าถ้ามันยาวขึ้นไปแหมหรือว่าแตกกิ่งแหมมันก็จะดัดได้นะครับเป็นกิ่งต่ำๆอยู่แถวๆเนี้ย แต่ตอนนี้มันสั้นอยู่ไง แล้วพอเราตัดดัด กิ่งแถวบนเนี้ยปุ๊บ ทีนี้กิ่งเนี้ยมันก็จะเร่งเจริญเติบโตครับเพราะว่ามันบ่โดนฮอตบ่โดนอย่างมันอิสระ แล้วก็ตังบนมันจะออกโล่งๆมันก็ ใบเบยอย่างถูกตัดออกหมดมันก็จะ เจริญเติบโตออกมาได้นะครับ แต่งไว้เป็นประมาณนี้ก่อน โอเคเดี๋ยวเราเอาน้ำมาหดครับทีนี้ถ้ามันเป็นอย่างเอี้ยไปติ้วน้ำมานะครับผมนี่ เป็นอย่างเอี้ยเราจะฉีดเหมือนเก่ามาได้แล้วนะเอาใส่ยางฉีดมาได้แล้วเราก็จะต้องค่อยๆหดละกับนี้นะ เพราะว่าจะต้องทนุถนอมละ นะ ค่อยๆหดค่อยๆพรมไป เพราะว่ามันจะต้องรักษาเนื้อดินไว้ตัวถ้าเอาสายยางฉีดนะครับผมมันก็จะเปื่อยออกหมดเลยเนี่ย ที่ ดินที่มันพุนออกมานี่นะ ทีนี้เราต้องค่อยๆหดอย่างเงี้ยค่อยให้มันซึมไป เวลาหดน้ำอ่ะ นี่ หดไปเลยนะครับ ค่อยหด มันก็จะเป็นต้นไม้บอนไซนะครับที่ขึ้นทรงรูปต้นไว้ อันเนี้ยเพิ่นฮ้องว่าขึ้นรูปทรงไว้นะรูปทรงขั้นต้น เขาก็ขึ้นรูปไว้ ดินมันเต็มหมดเลยบ่มีตี้น้ำขังเลยนะครับ ปล่อยมันเดี๋ยวมันมันปล่อยมันก็หายไปติ๊กๆจะหายไปเรื่อยๆ ตามน้ำเซาะมัน นี่เราจะไปเลี้ยงไว้อีกก่อนนะครับผมครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นสาระเกี่ยวกับไม้บอนไซนะครับเป็นขั้นตอนในการทำไม้บอนไซเนี่ยเราก็จะเอามาอัปเดตกันเป็นระยะระยะนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบในการทำไม้บอนไซเนี่ย ก็สามารถติดตามรับชมกันได้นะครับอันนี้ ต้นนี้ถามว่ามีมากี่ขั้นตอนแล้วนะครับอันนี้จะเล่าให้ฟังก่อน ขั้นตอนแรกผมไปขุดมานะครับขุดมาแล้วมาใส่กระถางไว้ เลี้ยงไว้สักระยะหนึ่งประมาณสิบห้าวันหรือว่าหนึ่งเดือนนะ เสร็จแล้วมันจะเป็นพุ่มต้นสูงเลยนะ ไปพอในวิดีโอก็ได้ผมเคยโพสต์ไปแต่น่าจะเป็นคลิปวิดีโอเก่าๆน่าจะไปค้นหาเลิกพ่องนะ แล้วก็ตัดตัวนี้เพื่อทดกิ่งนะ แล้วก็จะเอากิ่งเนี่ยให้ใหญ่อ่ากิ่งนี้ให้ใหญ่ปุ๊บ เสร็จแล้วเราดัดกิ่งตัวนี้แล้วปุ๊บขั้นตอนต่อไปคืออย่าง ก็จะรอกิ่งตั้งนะครับกิ่งตั้งขึ้นมาแล้วก็คอยติ่งแต่งกิ่ง แวดๆเนี้ยรอ เอาพุ่มรอแล้วก็รอกิ่งตั้งขึ้นไปเพื่ออย่างเพื่อที่จะแยกออกมาเห็นนะ ส่วนแผ่เนี้ยในอนาคตมันก็จะหายไปจะกลมเกลือกลมเกลียวกลายเป็นต้นบอนไซที่มันบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวขึ้นไปนะเป็นกิ่งออกไปพอทีนี้เราแยกออกอี้แล้วนะครับแหมรอบหนึ่งถ้ามันมีกิ่งตั้งขึ้นไปเราก็จะต้องแยกออกมา ประมาณนี้นะก็ตามรูปทรงมัน ตาม พันธุ์ของต้นไม้ตัวมันจะมีกิ่งแยกออกนี่เราก็จะเป็นพุ่มของมัน อ่าตามการแยกต่างๆตรงนี้ก็จะมีกิ่งออกมานะส่วนขั้นตอนนี้แล้วเราก็จะไปเลี้ยงไว้ก่อนรอความเจริญสมบูรณ์ของมันปุ๊บเสร็จแล้วก็จะมาแต่งเป็นระยะระยะแล้วก็จะเอามาอัปเดตให้กันพอนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมที่เข้ามาเป็นกำลังอกกำลังใจในทุกๆคลิปบ่ว่าจะเป็นคลิปไหนก็ขออำนวยอวยชัยให้ทุกท่านนั้นจงแคล้วคลาดปลอดภัยหิมะกะขึ้นโชคดีมีเงินใช้ถูกเลขถูกหวยเจริญในหน้าที่การงานเจริญในชีวิตประสบความสำเร็จในชีวิตและการหน้าที่การงานจงมีอายุวันนะสุขภาละและภาษากาศอันจุ่มเนื้อและเย็นใจใครที่มีสุขอยู่แล้วขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปใครที่มีทุกข์ขอให้ทุกข์นั้นจงมาลายหายไปหมดสิ้นเหลือแต่สุขจงเจริญทางโลกและทางธรรมคู่หัวตัวคนก็ผมพี่ Nan Neng ต้องล่ำลาทุกคนไปก่อนนะครับเอาไปป้ากันในคลิปหน้าครับผมกราบสวัสดีครับ